สถานที่หมู่ลับๆกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์หลวงปู่สวงเป็นผู้ที่มีอภิญญาญาณผู้ที่สำเร็จกสิณไฟที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนแห่งนี้หลวงปู่สวงท่านได้ให้ปริศนาธรรมคำสอนเพื่อให้แก่ประชาชนและศิษย์นำไปปฏิบัติมากมายและที่ผ่านมาหลังจากหลวงปู่สวงได้ละสังขารแล้วบรรดาศิษยานุศิษย์ได้รวบรวมประติมากรรมหลวงปู่สวงที่ทำจากที่ต่างๆมาไว้ที่กระท่อมละสังขารบ้านลุนแห่งนี้และเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เห็นและนำไปปฏิบัติตามแต่ฐานะของตนหลวงปู่สวงเป็นผู้ที่มีอภิญญาญาณผู้ที่สำเร็จกสิณไฟไฟหลวงปู่ไม่เคยมอดแม้หลวงปู่มรณภาพไปแล้วแต่หลวงปู่ท่านยังคงไว้ซึ่งความเมตตาโปรดสัตว์ผู้ทุกข์ยากผู้ที่มีทุกข์ได้เดินทางลอนแรมมาหาท่านยังสถานที่ที่หลวงปู่เคยพำนักและได้อธิษฐานขอพรจากหลวงปู่ก็มักจะประสบความสำเร็จทุกประการมีผู้ที่ประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดให้ดู